การเมืองไง
นักการเมืองทำเอง
คือคือคืองานนี้ทำได้เนี่ยไอ้กฎหมายนิรโทษกรรมมันก็จะ มันก็จะไปตรงมันสลุยเลยคราวนี้
โดยใช้อันเดียวกันนี่แหละ
เพราะว่าเพราะว่า
หลักการเดียวกัน
หลักการสำคัญตอนนี้ก็คือนิรโทษกรรม
ค่ะ
อืม
หลักการสำคัญวันนี้นะฮะ ต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรม ซึ่งมีความสำคัญมากกว่ากฎหมายธรรมนูญอีก
ฮะ
เหตุผลก็คือว่าการการการขออภัยโทษเนี่ย
ค่ะ
แม้ได้รับอภัยโทษแล้วเนี่ย มันมีมลทิน
ฮะ
ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนว่าคนที่ถูกต้องโทษคำพิพากษา
ค่ะ
แล้ว แล้วนะฮะแม้นอภัยโทษเนี่ยก็ไม่อยู่ในเงื่อนไขของการล้างมลทิน การอภัยโทษโดยโดยโดยกฎหมายนิรโทษกรรม
ฮะ อภัยโทษคือไม่ติดคุกเท่านั้น
อันนั้นเอง
อืม
แต่ยังมีความผิดอยู่
ฉะนั้น ความมักใหญ่ใฝ่สูงของคนบางคนเนี่ย
อืม
ได้คืบไม่เอาจะเอาศอก
ค่ะ
ครับ
เพราะหวังจะกลับมาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่ง
เอาว่าเขาอีก
แต่จริงๆแง่กฎหมายฮะไอ้ป่วยตายหรือเขาป่วยตายฮะ
เขา เขาป่วยตายก่อนนะ อืม
เพราะจริงๆแล้วเงื่อนไขในกฎหมายว่าคนที่ มีคำพิพากษาแล้วแล้วต่อมาได้อภัยโทษเนี่ย เวลาจะเป็นนายกเขาเป็นลักษณะต้องห้าม
ค่ะ
แต่ถ้าเรานิรโทษกรรมเนี่ยมันกลับมาเป็นได้ไม่เป็นคนไม่มีลักษณะต้องห้าม
อ๋ออ๋อผมนึกออกแล้วเหมือนล้างมลทินคนขายเสือเนาะ
ใช่
มาเป็นรัฐมนตรีได้เพราะว่าถูกล้างมลทินไปแล้ว
ใช่ ครับ ครับครับ
อืมอืม
แบบเดียวกัน
แบบเดียวกันอ๋อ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 
แบบแบบแบบเดียวกัน นี่ไงฮะ ฉะนั้นความซับซ้อนของปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเองเนี่ยอาจารย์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 หมอเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นเภสัชเราก็จะรู้ว่าไอ้เภสัชวัตถุชนิดเนี่ยเมื่อไป รวมลงไปในน้ำแล้วมันจะให้สีอะไรก็เหมือนกันไอ้คนกลุ่มนี้มันทำอะไรมันก็จะพยายามพยายาม
ใช่
แสดงสีของมัน
อืมอืมอืม
เขาเรียก indicator ใช่ไหม
ใช่
<laughs> ตัวบอกเหตุ
ตัวชี้ตัวบ่งชี้
ตัวบ่งชี้ด่างก็เป็นบอกเป็นด่างกรดก็บอกเป็นกรด
เออตัวบ่งชี้
ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าเป็นโมเลกุลของแป้งมันก็บอกโมเลกุลมันเกาะกันยังไง <laughs> น้ำตาลเกาะกันยังไงมันแสดงลักษณะของมัน
พูดอย่างเงี้ยทำให้คิดถึงวิทยาศาสตร์นะ
ครับ
ตอนเนี้ยเขากำลังทำเอาด่างคือเอากรดบวกด่าง
ครับ
แล้วมันจะกลายเป็นเกลือกับน้ำมันแบ่งไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
มันจากด่างจากกรด
ไปเป็นเกลือ
ซึ่ง บวกกันปุ๊บมันกลายเป็นเกลือ
ครับ
แล้วก็มีน้ำด้วย
มีน้ำ
โอ้
ก็นี่แหละไอ้ทฤษฎีของเขาเนี่ย ก็คือเอาชั่วกับดีเนี่ยมารวมกันให้ได้เกลือ เพื่อปรองดองนะฮะนี่ทฤษฎีปรองดอง
เออ เพื่อปรองดองเออ
ทฤษฎีสร้างเกลือตามวิทยาศาสตร์
เออเออ
และก็พยายามที่จะยัดให้ทุกคนมีคดีให้หมด
ค่ะ จะได้มา
อ่า
อ่า
ปรองดองกัน
ที่วันนี้ไปดูนะฮะทุกกลุ่มที่มีความขัดแย้งกันในสังคมทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาของศาลหมด
มันก็ต้องให้เป็นจำเลยในคดีอาญาให้หมด
ค่ะ
อืม
เพื่อจะได้เป็นนักโทษการเมือง
อืม
แล้วก็จะไปสู่กระบวนกระบวนการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้หมด
ค่ะ
แล้วแล้วไอ้คนที่ตั้งข้อหาซีซัวมันจะได้นิโทษกรรมด้วยไหมล่ะ
นะก็ที่ส่วนคนละเรื่องครับ
ไอ้ไอ้นี่เขานิโทษกรรมเสร็จแล้วมันไม่ไม่
ตัวตัวไอ้คนตั้งนี่ต่างหากนะ
ต้องติดคุก
ไม่ไม่ไม่ได้นี่ใช่ไหม
อ่าไม่ไม่ไม่เพราะว่าไอ้คนที่ตั้งนี่นะฮะ
เออ
มันตั้งเขาเสร็จแต่ไอ้โทษที่ตั้งเนี่ยมันล้างไปไง
เออ
แต่ไอ้คนตั้งเนี่ยมันไม่ล้าง
ค่ะ
เพราะไอ้คนตั้งมันไม่ใช่การเมือง
อืม
คนตั้งเนี่ยมันเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย
อ๋อ อะไร
เป็นคนธรรมดาที่ทำผิดอาญา
ค่ะ
โดยมีเจตนา
อะไรอย่างนี้หนึ่งห้าเจ็ดก็เอาไปติดคุกได้นะ
อ่ะมันมันมีมากกว่าหนึ่งห้าเจ็ด
เหรอครับ
ไอ้หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยมันเป็นประเภท แอสไพรินนะฮะ
โอ้นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่าพอปวดหัวเอากินไปก่อนนะวะแต่ไอ้
นิดนิดหน่อยหน่อย
เออ
ปวดไอ้ปวดปวดเข่า
ค่ะ
ปวดข้อ
เออ เออข้อเสื่อม
มันต้องกินอีกตัวหนึ่ง
อืมอืม
มันกินอีกตัวหนึ่ง คนที่เป็นเจ้าพนักงานเนี่ย ทำผิดในหน้าที่ของตัวเอง
อืม
มันต้องให้ยาแก้ปวดข้อปวดกระเพาะไม่ใช่กินแอสไพริน
ต้องให้ยาแรง
เขาได้ยินเราพูดไหมเนาะ
ถ้าแอสไพรินเนี่ยหมายความว่าไม่แน่ใจก็แถมแอสไพรินให้อีกเม็ดหนึ่ง
ค่ะ
เออสาธุ
นะ
สาธุ
ค่ะ
ครับ
การแก้ปัญหาวันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับประชาชน
ประชาชนครับ
ค่ะ
คือวันนี้ยังไงผมก็ยืนยันว่าประชาชนจะต้องออกมาแก้ปัญหาส่วนประชาชนจะออกมาแล้วในลักษณะใดอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ
อืม
ค่ะ ค่ะอาจารย์หมอเห็นด้วยว่าอยู่ที่ประชาชน
มันอยู่ที่ประชาชนอยู่แล้ว ก็เหมือนกันในคอร์สสุขภาพเพราะว่าเราบอกว่าล้างพิษ
ค่ะ
ไอ้ล้างพิษดีท็อกนี่ล้างพิษกายนะ กายร่างกายเราอะ
ค่ะ
พอถัดจากนี้ไปปุ๊บนะ เราต้องล้างพิษจิตด้วยนะ
จิตของเราเองนี่แหละ
เพราะจิตของเราเองเนี่ยมันเป็นนาย
ค่ะ
กายเนี่ยเป็นคนใช้ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วถ้าล้างไม่ดีเนาะ ผมถึงบอกว่าในคอร์สผมถึงบอกว่า แท้จริงแล้วนะ คนเราอ่ะมันเดินออกจากแอฟริกาไปแล้วไปตกอยู่ใน หุบเขาอันหนึ่งที่มีหอยให้กินอ่ะ
ค่ะ
มันถึงเปลี่ยนจากคนเป็นมนุษย์ คือไปสร้างสมองส่วนหน้าส่วนรู้ รู้ผิดชอบชั่วดีอ่ะ
ค่ะ
แล้วตอนเนี้ยตอนท่านสวว่าเนี่ยถูกมีบางพวกเริ่ม จะทำให้มนุษย์เป็นคนตามเดิมนะ
อืมไม่รู้ผิดชอบชั่วดี
ใช้สัญชาตญาณ
ใช้สัญชาตญาณ
อื ม
ใช้สัญชาตญาณ
ค่ะ
ก็จะเอาอย่างนี้จะว่าไง
ไม่มีศีลธรรม
ไม่ว่าหรอก เออเองเอาไปเถอะ แล้วก็กำลังทำวัฒนธรรมอย่างว่าเนี่ย
ครับ
ทำให้คนไทยอยู่ในลัทธิยอมจำนน
ค่ะ
ตามใจ
แล้วก็สลายความเป็นชาติไทยไป
ตามใจ เออตามใจ
ครับ
ผมจะบอกให้ว่า ในสมัยหนึ่งเนี่ย คนจีนในประเทศไทยเนี่ย พวกมาเลเซียดูถูกมากเลยว่าโอ้ยเองเป็น เป็นไอ้ ไอ้เกี้ยบางๆที่มันจะทิ้งก็เสียดายจะเดินต่อก็ไม่ได้อะ
ค่ะ
แล้วพอมาวันเนี้ย คนจีนในมาเลเซียเพิ่งนึกได้ เฮ้ย ไอ้คนจีนในประเทศไทยมันเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มันเป็นสิทธิ์ได้หมดเลยมันเป็นนายกก็ได้อะไรอะไรเป็นได้หมดเลย
ค่ะ
แต่คนจีนในมาเลเซีย
เป็นยังไง
จนป่านนี้มันรุ่นสามแล้ว มันมีปู่เป็นคนจีน
ค่ะ
ที่ไหนแล้วมันเป็นปู่มันมีปู่เป็นคนไทยแล้วอ่ะ มันเป็นทหารได้แล้วอ่ะ แต่มาเลยังเป็นทหารไม่ได้เลยนะ
ค่ะยังไม่ได้สิทธิพลเมือง
เป็นตำรวจก็ไม่ได้ เป็น เป็นคนมาเลชั้นสองอ่ะ
อื
มันยังสู้คนมาเลที่เขาเรียกว่าภูมิบุตรไม่ได้
ม
ภูมิบุตร
พวกพวก
คือ
แปลว่า
ครับ
คนที่คนเชื้อสายมาเลร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
ก็ทำให้คนจีนที่อยู่ในมาเลเริ่มนึกรู้อย่างนี้อยู่สิงคโปร์ซะก็ดี
ค่ะ
เจ้าสิงคโปร์ก็มารับลูกเลยนะ มาได้เลยมาเป็นสิงคโปร์เลยเพราะ คนสิงคโปร์มาขอพูดอย่างหยาบๆมันทำลูกไม่เป็น
ทำไมอาจารย์หมอพูดแบบนั้นล่ะคะ พลเมืองน้อย
จนป่านนี้นะรัฐบาลสิงคโปร์จัดเรือก็แล้วจัดเที่ยวก็แล้วเพื่อให้หนุ่มสาวชาวสิงคโปร์เจอกันอ่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่เจอ
มันเจอแต่มันไม่แต่งงานกันอ่ะ
อืมก็ไม่มี
มันไม่เอาอ่ะ
ลูกหลาน
ไม่มีลูกหลาน
คือด้านประชากรศาสตร์เนี่ยถ้าประชากรมันเกิดน้อยลงน้อยลงประเทศก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆ
ค่ะถ้าคนรุ่นใหม่เกิดน้อย
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้มาเลเขาบอกว่าไอ้สิงคโปร์ประกาศว่า ในปีเท่าไหร่ไม่รู้พลเมืองก็จะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันบอก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคนสิงคโปร์เองตกใจหมดเลยนะ
ทำไมคะ
เพราะว่ามันเอาคนข้างนอกมาหมดเลย
เออไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่มกันเอง
เออมันเพิ่มจากคนนอกเลย
ไม่เอา
มันเพิ่มไม่ได้ไง
เออ
เพราะว่าเพราะว่าลัทธิลัทธิของการการการแสวงหาเนี่ยมันทำให้เวลาและจิตใจที่มันจะ สืบทอดเผ่าพันธุ์หมด
มันไม่เอา
ฮะ
คือผู้หญิงสิงคโปร์ก็ดูผู้ชายสิงคโปร์โหไอ้นี่ไม่ได้เรื่อง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วไอ้ผู้ชายสิงคโปร์นะขอประทานโทษนะถึงผมอ่าน เจงเทียบยังไงต้องบอกผู้สื่อข่าวอังกฤษนะ
ค่ะ
ผู้ชายสิงคโปร์บอกผู้หญิงสิงคโปร์ปากจัด
เหรอคะ
เฮ้ ด่าเก่ง
อื
เพราะ
ม
ไอ้ผู้หญิงสิงคโปร์ก็บอกไอ้ผู้ชายกิ๊กก๊อก
อืมไม่มีอนาคต
มันคงเห็นผู้ชายมันถึงด่าอ่ะนะทำงานไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็น
ค่ะ
เออ มันก็ไม่ลงล็อก
อ๋อ
อุ้ยอย่างนี้เป็นแม่ของลูกฉันไม่ได้ด่าเก่งไอ้ทางนู้นว่าโอ้ยเป็นพ่อมันจะดูแลลูกได้ยังไงวะ
ค่ะ อาจจะดูแลครอบครัวยังไง
เออ มันก็เลยไม่มี
ครับ
แล้วก็ไปเอาคนนอกเข้ามาคนนอกคือใคร
ค่ะ
คนจีนที่อยู่ในมาเล
อืม
ตอนนี้เขียนใบสมัครว่อนไปหมดเลย
ค่ะ งั้นเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะช่วงนี้ท่านผู้ชมทางบ้านคงตั้งตารออยู่ค่ะท่าน
ครับ ครับ
วันนี้จะให้ อาจารย์หมอแล้วก็ท่านสวค่ะวิเคราะห์แล้วก็ ดูดวงทั้งดวงของโลกเปรียบเทียบกับดวงเมืองเปรียบเทียบกับดวงคนกรุงเทพเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของอนาคตอีกอาทิตย์หนึ่งข้างหน้าคนกรุงเทพจะต้องเผชิญชะตากรรมอะไรยังไงบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์หมอ
อาจารย์หมอ
ก็ พอดีมาเที่ยวนี้ก็เจอคนจีนนะครับ
ค่ะ
ก็บอกคอยดูนะคนกรุงเทพเนี่ย ไม่อยู่กับหมูก็อยู่กับหมาตาหมาตานะหมาตาแปลว่า
มาตา
ตามาตา
ตำรวจ
ค่ะ
ผมว่าโอ้โห บอก อาแปะนะอย่าพูดคำเดียวนะ
ต้องให้ชิดๆกันนะคะหมาป่าเนี่ย
เออหมูกับหมาตานะหมาตาแปลว่าตำรวจนะ
ค่ะ
ถ้าพูดสั้นๆเดี๋ยวอาแปะไม่มีที่อยู่เลยนะ
ค่ะ
นะครับก็เนี่ยคงอยู่สองคนนี้แหละนะ แต่ว่าดวงก็คงเป็นไปแต่ตอนนี้ถ้าเราพูดถึงโลก
ค่ะ
เราต้องพูดถึงเรื่องที่ คนไทยไม่พูดถึงผู้สื่อข่าวไม่พูดถึง
เรื่องอะไร ค่ะ
เรื่องกระดาษ
กระดาษอะไร
คือตอนนี้อเมริกาพิมพ์กระดาษ
ไม่ใช่หงึ่งเตี๋ย
เออไม่กระดาษเลย
ค่ะ
เป็นเงินดอลลาร์
ค่ะ
ออกมาแบบไม่มีไม่มีทองเทิงสนับสนุนอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้องมีคำประกัน
ไม่มีพิมพ์อุตลุด ก็ทำให้คน ทั้งโลกเริ่มนึกอะไรออก
นึกออกว่า
นึกออกว่าเจ้าญี่ปุ่นกับอเมริกานี่มันร่วมมือกัน
ร่วมมือกันทำไมยังไงคะ
ร่วมมือกันอย่างนี้ครับ ในสมัยพอสงครามโลกครั้งที่สองเสร็จ ญี่ปุ่นมันเป็นเมืองขึ้นของอเมริกัน
ค่ะ
อเมริกันก็ใช้วิธีผ่องถ่าย
ค่ะ
ตัวเองก็ให้ญี่ปุ่นทำของ ญี่ปุ่น ทำของขายอเมริกา
อืมค่ะ
ขายหมดละทุกอย่างอเมริกาก็พิมพ์กระดาษ แล้วก็ประทับลงไปว่าดอลลาร์
ค่ะ
ก็เอากระดาษพวกนี้ มาซื้อของญี่ปุ่น โอ้โหซื้อของจน กระดาษพวกนี้มันท่วมญี่ปุ่นหมด
ค่ะ
แล้วทำยังไง ญี่ปุ่นไม่มีทางอย่างอื่นเลยก็เอากระดาษพวกนี้ มาซื้อพันธบัตรอเมริกา
อ่ะเอากลับมาซื้อ
เออ กลับมาซื้อพันธบัตรอเมริกาก็เหมือนกับ เอ่อให้อเมริกากู้
ค่ะ
กู้กระดาษ คือกระดาษที่พิมพ์มาเยอะแยะ
ดอลลาร์เนี่ยแหละ
เออออกไป แต่แล้วก็ญี่ปุ่นก็เอาดอลลาร์มาซื้อ ซื้อคราวนี้ซื้อใบหุ้น ใบพันธบัตรใบกู้เงิน
ค่ะ
ตอนนี้ก็เต็มไปหมดในญี่ปุ่น ก็ทำอย่างนี้มานานเนกาเรละ จนวันหนึ่งญี่ปุ่น อเมริกานึกได้อเมริกาอยากขายของมั่งละ
ค่ะ
เออเฮ้ยให้เองทำตั้งนานเดี๋ยวข้าทำเองมาเพราะอะไรรู้ไหม อเมริกาเริ่มตกใจตั้งแต่เฮ้ย รถญี่ปุ่นโตโยต้งโตโยต้ามันครองตลาดในอเมริกาหมด เครื่องเสียงวิทยุ
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ครองจนเครื่องเสียงอเมริกาเจ๊งหมดนะ
ค่ะ
เจ๊งหมดเลย พวกตั้งแต่จำถ้าเราจำผมจำความได้ อาร์ ซี เอ เนี่ยเป็นเครื่องของอเมริกาเครื่องเสียงนะ
อาร์ ซี เอ
ค่ะ
อย่างดีเลยเดี๋ยวนี้ไม่มี เจ๊งหมด
ค่ะ
อเมริกาก็เริ่มจากอยากจะขายของของตัวเองมั่ง ก็ไปบีบ ให้ญี่ปุ่นเพิ่มค่าเงินเยน
ค่ะ
พอเงินเยนแพงของญี่ปุ่นก็แพงขายไม่ออก
ค่ะอืม
ทีนี้ความที่ขายไม่ออกญี่ปุ่นทำยังไง ญี่ปุ่นก็ใช้วิธี กู้เงินประชาชนญี่ปุ่น ไม่ได้กู้เงิน
อเมริกา
คนอื่นนะ
ค่ะ
กู้กู้เงินประชาชนของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็เอามาใช้
อืม
รัฐบาลญี่ปุ่นตอนนี้ติดหนี้ใครๆมากมาถ้าเป็นคนอื่นนะเจ๊งไปแล้ว
ค่ะ
แต่ที่ไม่เจ๊งเพราะ
ติดหนี้พลเมืองตัวเอง
กู้เงิน ของ คนของตัวเองประชาชนแล้วทำไง
ประชาชน ครับ
พอกู้เงินอย่างนี้ รัฐบาลญี่ปุ่นชักอยู่ไม่ได้
ค่ะ
ก็ลดดอกเบี้ยลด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 ตอนนี้ดอกเบี้ยของญี่ปุ่นเนี่ยนะเหลือศูนย์
ไม่มีไม่มีอัตราดอกเบี้ยเลย
ประชาชนเอาเงินไปฝากแบงก์
เสียค่าฝาก
ของญี่ปุ่น เหมือนกับเสียค่าฝาก
เสียค่าฝาก
ต้องไปเสียค่าฝาก
เพราะดอกเบี้ย
ใช่
เหมือน
ไม่มี
ไปจ้างไปจ้างให้เก็บเงินให้เรา
ไปจ้าง จ้างเก็บเงินจ้างเก็บเงิน
อืม
เสร็จแล้วมาทีเนี้ยรัฐบาลชุดใหม่เนี่ย ของญี่ปุ่น ก็ใช้วิธีอะไรไม่รู้เขาบอกต่อไปนี้เงินญี่ปุ่นต้องถูก ไม่